เตรียมมาครับเอามาเชือดอากิล่า เอามาเชือดครับ
มีคันไหน
นี่เป็นการลวงมาเชือด
พิจิตรไม่หมูนะเนี่ย
ไม่หมูอย่างที่คิดนะครับพิจิตร
ตอนแรกนึกว่าจะง่ายๆกินง่าย
โอ้โหกระดูกทั้งนั้นครับผม
เวลาจะโดนแซงอย่ายกคันเร่งนะครับ ปกติบางคนแบบไอเรากำลังเข้าเกียร์3ใช่ไหมเข้าเกียร์3 4ยกใส่แล้ว
บอกเขาเลยว่าเราไม่ยกเราจะเกาะท้ายเขาดึงไว้อีก
ฝากไว้ต้องฟิตหวานเจี๊ยบ
สติ๊กเกอร์ 2T Motorbike ติดตรงไหนก็สวยนะครับลองดูดิ จริงสติ๊กเกอร์ 2T Motorbike เกรดพรีเมียมสะท้อนแสงสั่งตัดเลยนะครับราคา 99 บาทรวมส่งเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าสวยตามนี้เลยนะฮะติดแล้วเก๋าแน่นอนนะครับสำหรับ 2T Motorbike สาวกห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับตอนนี้ของใกล้หมดแล้วนะฮะรีบเลยนะครับสติ๊กเกอร์ของผมใกล้จะหมดจริงๆแล้วนะครับถ้าอยากได้นะครับรีบ add ไลน์ผมมานะครับที่ด้านล่างนี้นะครับทักมาสั่งตัวต่อตัวได้เลยนะฮะชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมให้กันหน่อยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันนะครับพร้อมบวกพร้อมบวกผมไม่กลัว
เขาจะเอามาฟัดกับเราทั้งแก๊งใช่ไหม
ใช่ดูดิเต็มเลยตามนั้นนะที่เราคุยกันไว้คลิปที่แล้ว เขาเตรียมรถรอเราแล้ว
ก็คือเขาจะเสิร์ฟเราทุกคัน
เขาจะแดกเราทุกคันแล้วเนี่ยเขา150ทุกคันเลย
ดูทรงนะถ้าเราแซงเขาเขาน่าจะลุมตะลุมเราอยู่ตรงนี้แหละ
กระทืบเราใช่ไหม
น่าจะไปไหนไม่ได้หรอก
ไปได้ป่ะ
ไป
โอเค
เขาจ้องจะเล่นคุณ
อันนี้มาถึงสถานที่แล้วนะเขาพาเราจะพาเรามาเชือดในที่ที่แบบว่า ไม่มีคนแล้วตอนนี้โดนล้อมหมดแล้วเนี่ยดูดิ จริงนี่เราโดนล้อมมานะ เดี๋ยวเชิญเจ้าของต้นเรื่องหน่อยที่แบบเราคุยกันไว้เมื่อวาน
ใช่ใช่
ว่าเราจะมาเจอเดี๋ยวเชิญมาคุยกับผมตรงนี้นะ
ครับผมครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เขาดูดิเขาล้อมดิ
เตรียมมาครับเอามาเชือดอากิล่า เอามาเชือดครับ
มีคันไหน
นี่เป็นการลวงมาเชือด
ก็คือเอาง่ายพี่จิตรไม่หมูใช่ไหม
ไม่หมูครับไม่หมูอย่างที่คิดครับพี่จิตรไม่หมูครับ
ตอนอันนี้ผมคิดคอนเทนต์ออกแล้วถ้าตอนต่อไปอยากให้ไปจังหวัดไหนลองคอมเมนต์ดู
ใช่
อยากให้ไปเชื่อจังหวัดไหน
ไม่จังหวัดไหนจะเชือดเรา
ตอนนี้พี่จิตรขอเชือดก่อนวันนี้
พี่จิตรขอเชือดก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
แก๊งพิจิตรยินดีต้อนรับ
นี้แก๊งพิจิตรมีแต่ยามาฮ่าแล้ว
ครับสายยาทั้งใจครับชุดผม
เอายามาฮ่าอะไรมาเจอผมฮะ กับคันนี้ขอคันเดียวพอไม่ต้องเยอะมาไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ขอคันเดียว
เหมือนมีตัวเต็งอยู่แล้วพี่
ใช่ขอคันเดียว
มันประมาณว่ามันเจ๋งทุกคันไม่รู้จะคัดคันไหนมาใส่เลยครับ
มันต้องมีสักคันแหละ
ใช่ใช่ไม่รู้จะคัดคันไหนเพราะคัดอีกคันอีกคัดอีกคันที่เหลือก็จะน้อยใจเอาเดี๋ยวผมให้หัวหน้าเผ่าผมดีกว่าหัวหน้าเผ่าครับ
เฮ้ย พี่จิตรไม่หมูนะเนี่ย
ไม่หมูอย่างที่คิดนะครับพี่จิตร
ไม่หมูอะครับ
ตอนแรกนึกว่าจะง่ายๆกินง่ายๆโอ้ย
ไม่ง่ายโอ้โหกระดูกทั้งนั้นครับผม
เคี้ยวไม่ได้เลยนะ
โอ้โห กระดูกทั้งนั้นครับ
มาแล้วเดี๋ยวฝนจะมาแล้วเดี๋ยวเอาเลย
เดี๋ยวผมจะมามาเดี๋ยวจัดกันเลยครับ
เดี๋ยวโซโล่เลยจะเอาคันไหนมาเอา
โอเคครับ
TZR มาเลยนะเจอกับอากิล่านะ
TZR ครับผม โอเคโอเค
สนุกแน่
โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเรา
เอาเลย
ด้านบนดีกว่าทางเส้นนี้ที่เรามาลองกันจะไม่นอกชุมชนนะครับไม่
ใช่ครับใช่ครับ
คนไม่พลุกพล่าน
สถานที่ปิดสถาน
ไม่อันตรายไม่อันตรายเป็นที่ได้
เอาเลยครับมาเอาเลย
มา ไป
ลุย
ช่างไปเดี๋ยวฝนตก
ผมไม่กลัว
ผมไม่กลัว ผมไม่กลัวครับ กลัวครับ ได้ครับ ผมไม่กลัวครับ
พี่จิตรก็
เขาไม่ได้เอาขนาดนั้นเอา
ไม่รู้อ่ะเราต้องรู้ว่าพี่จิตรจะขนาดไหน
เออเขาจะเชือดเราหรือจะให้เราเชือด
ลองคอมเมนต์นะคอมเมนต์นะว่าอยากให้ไปจังหวัดไหนเฮ้ยน่าสนุกนะคอนเทนต์เนี้ย
เออน่าสนุก
แต่เราจะขี่ในสถานที่ปิดนะครับสถานที่ปิดเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่
โอเคนี่ครับส่งเข้าประกวดครับ
เฮ้ย คันนี้ว่ะคู่ปรับ
ไอ้ยา
คนละรอบไหมหรือว่าไง
คนละรอบถ้าก็ดูครับว่าจะโดนทั้งสองรอบเลยหรือเปล่า
อุ้ย
เอาเอ้ยกลับเถอะไปเฮ้ยเรากลับดีกว่า เขามาขนาดนี้ละ
แต่ก็กินผมได้ก็อย่าทิ้งห่างหน่อย แต่ถ้าผมกินผมก็จะไม่ทิ้งห่างบอกน้องไว้แล้วให้ทิ้งกันประมาณไม่
อ๋อ
เวลาจะโดนแซงอย่ายกคันเร่งนะครับ
อ๋อ
อืม
จริง เวลาจะโดนแซงอย่าเพิ่งยกอันนี้คือปกติบางคนแบบไอเรากำลังเข้าเกียร์3ใช่ไหม
เออ
เข้าเกียร์ 3 4ยกใส่แล้วงง
ยก โอ
อื้ม
เลย
ก็เอาจนสุดทางอะครับ
เราบอกเขาเลยว่าเราไม่ยกเราจะเกาะท้ายเขาดึงไว้อีก
เออ
โอ้ย
เราไม่ยอมอยู่แล้ว
ขิงกันเลย
มาถึงถิ่นอ่ะ
เออ
อ่ะโอเค
พี่จิตรไม่ธรรมดา
พี่จิตไม่ธรรมดาครับนี่ครับอ่ะไป
ว่าไปเลยไปเลยด้วย
เดี๋ยวต้องมีคนปล่อยใช่ไหม
ใช่ต้องมีคนปล่อย
ใช่ใช่ต้องมีคนปล่อยมือ
เดี๋ยวผมคนปล่อยนะโอเค
ปล่อยมือเลยปล่อยมือเลย
อ่ะ
จะออกได้ไหมเนี่ยน้ำมันหนาเนี่ย
A few moments later.
หวานเจี๊ยบ
โอ้โหทิ้งไหมน่ะ
ทิ้งห่างเลย
อ้าวตีเส้นทิ้งเป็นทุ่งเลย โดนเขาเหรอ ต้องคุยกันหน่อยแล้วบอกอย่าทิ้งห่างนะ โดนได้แต่อย่าห่างมาก โอ้โห สุดยอด ผมก็จะมาวันนี้ โอ้โหสุดติงสุดติง
ฝากไว้ต้องฟิตหวานเจี๊ยบ
ได้เชือดไหมได้เชือดไหม ได้เชือดหรือเปล่า
อะไรนะ
ได้เชือดหรือเปล่า
เมื่อกี้เหรอ หวานเจี๊ยบ
มายังไงเนี่ยมาเชื่อผมถึงถิ่นเลยเนี่ย
บอกพิจิตรไม่หมูไง
เออไม่หมู
เฮ้ย แต่เขาจะมีคันมาแก้
มีคัน ขอแก้มือ
เฮ้ยมีคนขอแก้มือ
แก้มือไม่ให้เขาแก้มือไง
รอบนี้เขาเตรียมตัวพร้อมมากเขาไปซ้อมนู่นเลย
ซ้อมไกลมากครับไม่ให้เห็นความลับเดี๋ยวความลับเปิดเผย
แล้วก็ลมยางแข็งก็ปล่อยลมยางอีกโอ้โหแบบเต็มระบบเลยอะ
ไล่เบาครับไล่เบาเพราะต้องไล่น้ำหนัก
เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวยังไงดีเราจะต่อให้เขาไงดีมาเดี๋ยวไงดี
ให้เขาออกก่อน
ต่อด้วย ต้องต่อให้เราด้วย
ให้เขาออกก่อนเหรอ
เออได้มีให้ออกก่อนด้วย
พิจิตรไม่หมูนะ
ไม่รอดแน่
สายเกมต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ @ufax365 นะครับ มีของแจกนะฮะ มูลค่ามากกว่า 100,000 บาททุกๆเดือนเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ @ufax365
คุณมาถูกทางแล้ว
นี่
อยู่แล้วผมอะ
กี้ก็ เราไปที่แบบไปขี่กันมาเรียบร้อยนะฮะผู้แพ้ต้องทำไงครับ โอ้
ต้องโอนน้ำมัน1แกลลอนนะครับน้ำมัน1แกลลอนวันนี้โดนน้ำมัน1แกลลอน
ใช่เดี๋ยวจบคลิปปั๊บพี่ไปซื้อให้ผมเลย
ได้เดี๋ยวซื้อ
ผมจะได้เติมเอาไว้เติมคันนี้ต่อเพราะว่าเมื่อกี้ใช้ไปประมาณลิตรเดียว
โอ้ลิตรเดียวจังหวัดไหนอยากโดนแจ้งมาได้นะครับ
เราให้น้ำมาขวดดีกว่าเราแพ้รอบแรก
โอเคฮะ ก็นั่นแหละฮะลองคอมเมนต์ดูแล้วกันอันนี้ก็พิจิตรโดนไปแล้ว
พิจิตรโดนไปแล้วครับจังหวัดไหนจังหวัดไหนช่วยปราบคันนี้ให้หน่อยนะครับจังหวัดไหน จังหวัดไหนจะปราบคันนี้นะ
พิจิตรอยากแก้มือไหม
โอ้อยากแก้ครับเดี๋ยวเราอยากเพราะว่าคันนี้มาไม่ทัน
เดี๋ยวรอซีซั่น2เลย
นี่คันนี้มาไม่ทัน
วันนี้มันช้าหน่อย
คันนี้มาไม่ทันแล้วฝนมาเพราะว่าโอ้คันนี้สั่งตรงมาจาก
ไม่เราต้องให้พี่เขากินน้ำในคอแห้ง
คอแห้ง
คุยเยอะแล้วเกิน
คุยเยอะคุยเยอะก็ขอแก้ต้องมีแก้
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวโดนกระทืบ
อ๋อเหรอเดี๋ยวโดนกระทืบเหรอโอเคเดี๋ยวเรากลับมาไม่ได้ อันนี้ก็พิจิตรก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสนุกสนุก
ใช่ใช่สายเดียวกันเราคนรัก2T ด้วยกัน
เพราะว่าในโดยส่วนตัวอันนี้ส่วนใหญ่ก็วัยรุ่นยุค90นั่นนะ
โอ้ยุค90
จริงดูแต่ละคนนี่วัยรุ่นยุค90
บอกเลยครับผมชอบฟังเพลงพวกไมโครพวกยุคนู้นนะเก่าๆนะ
ฝนมาแล้วตกแล้ว
โอเคฝนตกแล้วครับไว้เจอกัน
ดีกว่า
ครับผมครับผม
ไว้เจออยากให้ไปจังหวัดไหนคอมเมนต์นะครับ
ครับผม
จะไปไหนกันครับ
แมวรถตู้ครับ
คือความเดิมตอนที่แล้วนะฮะผมรถตู้พังที่พิจิตรนะครับก็เลยได้อยู่เชือดชาวพิจิตรแบบคลิปนี้นะที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับ
สาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวัน
ฝันให้ไกลไปให้พ้น
ให้ถึง
เอาไปให้ถึงโอเค
ไปให้ถึงไปให้พ้นอะไร
พ้นจากที่นี่แล้ว
เฮ้ยไม่ได้ว่าพิจิตรไม่ดีแต่ว่า เราเบื่อแล้ว
เราเบื่อแล้ว
เราอยู่3 วันแล้วเนี่ย
เออ นี่แหละเป้าหมายของเราคือ
แพร่
แพร่
แล้วก็ไปน่านแล้วก็ผมก็เตรียมของสมนาคุณ
อ๋อ
สติกเกอร์เกรดพรีเมียมสะท้อนแสงนะครับ 2T Motorbike
ราคา 99 บาท
รวมส่ง อันนี้เราจะให้ช่าง
ฟรีฟรี
คนที่เขาดูแลเรา
ใช่ไหม
ใช่ เราจะให้พี่คนที่เขาให้ยืมรถคันนี้กระบะคันนี้แล้วก็ ให้กับช่างที่เขาทำรถให้กับเรา อันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำใจที่อยากจะตอบแทนนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะได้ก็สั่งได้เลยนะครับทักแชทมาได้เลยนะฮะไงบ้างช่างเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ยาวๆดันยาวๆเลย
ไม่พังใช่ไหม
ไม่พังครับหม้อน้ำพรีเมียมใช้ได้ยาวเลย
อันนี้เขาการันตีแล้วว่าไม่พังแน่นอน งานไวมาก อันไหนฝากอู่หน่อยแล้วกันฮะอู่
ก็อู่ช่างธนากรครับอยู่ติดถนนเลย117เส้น
ติดถนนสายหลักเลยนะ
พิจิตรพิโลกครับอยู่ฝั่งตรงข้ามแบบโรงพักบึงอารามเลย
แล้วก็มีของสมนาคุณอยากให้ก็เป็นสติกเกอร์นะฮะ 2T Motorbike ตามนี้เลยนะครับอันนี้เอาให้ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เขาให้เราเอารถไปใช้เอารถไปยำ กระบะก็มอบให้
ครับผมขอบคุณครับ
มอบให้เอาไว้ติดรถก็ขอบคุณที่ชาวพิจิตรเป็นตัวแทนพิจิตรแล้วกันดูแลแล้วก็มา เชือด มาให้เราเชือด จังหวัดต่อไปอยากให้ไปจังหวัดไหนคอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็มีอันนึงมี ขนมจากนครสวรรค์
มาให้ชาวพิจิตร
ไม่แต่ซื้อที่พิจิตร
ซื้อที่ปั๊ม
ซื้อที่ปั๊มเนี่ยซื้อที่พิจิตร
มีโอกาสขอแก้มือนะครับ
ได้ครับ
EP 2
อันนี้เป็น
แก้มือแน่เดี๋ยวต้อง
น้ำใจ
ครับผมน้ำใจสาย 2T เนาะเรารู้จักกันสายสองล้อดีกว่าสายสองล้อเรารู้จักกันเพราะเป็นคนเราคนอื่นเราก็คงไม่ได้อย่างนี้แต่นี้เราติดตามกัน
อยากจะฝากไว้ก็ไปทำรถมาให้แรงกว่านี้นะครับ
ได้ครับจัดให้ครับ
ไปทำให้มันแรงกว่านี้ด้วย
จัดให้ครับจัดให้อย่างด่วนเลยครับ ก็ EP 2ครับแพ้มีเผารถครับ
เขาพูดเองนะ
แพ้เผารถเลยครับ EP 2ขอแก้มือ
ป่าอ้อยเลย
ป่าแล้วครับเผาเลยครับเข็นลงป่าอ้อยเผาเลยครับ EP 2
ไปดีกว่า
โอเคครับผม
ไปจังหวัดไหนต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ
ครับ 2T Motor ครับผมโอเคครับ
ครับบ๊ายบาย
A few moments later.
ความรู้สึกของการที่ ได้มารถเสียที่นี่ก็ได้รับความช่วยเหลือแล้วก็มิตรภาพ ตอนนี้รถกลับมาวิ่งแล้ว
อย่างแรกอ่ะอย่างนึงอ่ะ
ความร้อนคงที่ไหมครับ
ความร้อนคงที่ครับ
มีที่ไหนกรุงเทพแพร่2 วันเฮ้ย3 วัน 3 วันยังไม่ถึงแพร่เลย โดนดับฝันซะก่อน แต่ไม่เป็นไรฮะรถเสียครั้งนี้ได้มิตรภาพ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะฮะ อะไรติดฟันวะ ไอ้เหี้ย กล้วยกวน
โคตรเล้าใจเลยว่ะ
ตอนนี้ 2T Motorbike มีเสื้อแล้วนะครับ บอกเลยว่าสวยเท่มากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าทำมาน้อยนะฮะ แค่ 100 ตัวนะครับ ถ้าอยากได้นะครับ ทักแชทมาเลยนะครับ หรือว่า add ไลน์ด้านล่างนี้มานะครับ BASICZA นะครับ รีบทักมานะฮะ จะหมดแล้วเด้อ
คุณมาถูกทางแล้ว
นี่